สวัสดีครับ ผมเองอนาคิน วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Blade of Chance เพิ่งเปิดมาใหม่เลย นี่เห็นตัวผมไหม เพิ่งเปิดมาใหม่ อ่า ไม่กี่วันก่อนนะครับ วันนี้มาเล่นกันเลย ไหนดูซิ เกมนี้ gameplay คล้ายๆ Soul อาร์ เอ็น จี นะครับ แต่แค่ เป็นดาบ Silver Leaf หนึ่งในสอง Oh my gosh เยี่ยมมาก ใส่แล้ว โอ้ โอ้ ตีได้ด้วย Attack เยี่ยม เยี่ยมไปเลย ไหนดูซิ
Nope.
เออ Silver Leaf เราสามารถ auto auto open ได้นะครับ แต่ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย Full Fang โอ้ เดี๋ยว Full Fang ไหนดูซิ ว้าว โอเค โอเค shift lock ได้ด้วย อืม อันนี้มีออร่า ไหนทัวร์ map ก่อนดีกว่า มีตอนกลางคืนด้วยนะครับ Solar Flare อืม ฮะ ออกไปขอบ map ไม่ได้ด้วยนะ จะโดน warp กลับมา เกมนี้ปรับ setting ได้ไหม item ไม่มี shop มี shop ด้วย ซื้อ สามารถใช้ gem เพื่อซื้อได้ gem เรามีศูนย์ตอนนี้ อันนี้คือ อ๋อ อ่านดูว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เราปลดล็อกแค่สองอัน อ๋อ รับได้จากตรงนี้นะฮะ ผมลองเปิด auto open ดูนะครับ เอ๊ะ มัน skip ไปเลยครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่มัน skip ไปเลย ผมนึกว่ามันจะ auto เก็บให้ ไม่ใช่นะฮะ มันไม่ได้กด auto ให้ ลบอันนี้ทิ้ง ไหนดู map หน่อยสิ แคเรน อ่า คุณอีกแล้ว ฮะ ผมยังไม่เคยกดเลย สามารถ craft ของได้ด้วย โดยใช้เอฟเฟกต์ที่เราสุ่มได้ อืม อืม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ว่าปรับ setting ตรงนี้ โอเค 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 auto equip ผมเริ่มที่ ห้าสิบขึ้นไปแล้วกัน มีโค้ดด้วยนะครับเกมนี้ งั้น auto open เอ๊ะ อะไรอ่ะ เมื่อกี้ผมจะดวงดีหรือเปล่า ไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวหยุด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 ก่อน หยุดสุ่มก่อนได้ไหม หยุดสุ่ม โอเค เรามาปรับ setting กันก่อนดีกว่า เอาเป็นสิบละกัน เอาสิบก่อน Storage full warning on skip warning อ๋อ โอเค มัน มันรับให้เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนลองใส่อันนี้ หนึ่งในสองร้อยห้าสิบหก มีแค่หกแสนคนที่ได้อันนี้นะ อ๋อ เอฟเฟกต์ดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ ก็แค่เอฟเฟกต์สีดำ ผมว่าอันนี้ดูมีอะไรมากกว่า หนึ่งในสิบหก อ๋อ กดปิดไม่ทัน หนึ่งในสิบหก ชัต ชัตเตอร์เบลด โอ้ โอ้ เท่อยู่นะ เฮ้ย โอเค โอเคอยู่ โอเค ผมว่าโอเคอยู่ อืม อย่างน้อยเรามีฟูลแฟงแล้วนะครับ เราใส่อันนี้ไปเลยกัน อ๋อ ใส่ไม่ได้ ถ้าเรายังถืออยู่ ต้องถืออันนี้ อันนี้เสียดายมากเลย ก็ดูแลนะครับ แต่ เอฟเฟกต์ น้อยมาก ใส่ฟูลแฟง Crimson Charge อันนี้น่าจะหาตาม map มั้งฮะ งั้นผมสุ่มต่อแล้วกัน เฮ้ย สีทอง กล่องทอง อ้าว อะไรเนี่ย เอ๊ะ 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 เดี๋ยว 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 เหมือน Crimson Charge จะเป็น สามสิบสองนะครับ หนึ่งในสามสิบสอง โอ้ไม่นะ เมื่อกี้เพิ่งได้ เศร้า เศร้าเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รอ นี่ Crimson Charge หืม กล่องทอง ว้าวเพื่อน โอ้คนนี้แน่หนึ่งในหนึ่งหมื่นนะฮะ เท่ไปเลย ผมไม่แน่ใจว่าเพชรหายไปแบบนี้ น่าจะ drop drop ตาม map เนี่ยแหละ ผมว่านะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพชร หรือเปล่า นี่ไง ได้เพชร หลักคูณสอง หนึ่งในหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ว้าว เท่อยู่นะ อืม ติดกำแพงที่มองไม่เห็น โอ้ my god เอ๊ะ เอ๊ะ อ้าว เมื่อกี้ได้กล่องอะไรหรือเปล่า โอเค โอเค มันต้องใช้กี่อันนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสามอัน เดี๋ยว ลองใส่ดูหน่อย ว้าว อันนี้คือผมเปิดกราฟิกต่ำนะครับ กราฟิกมันก็เลยดูไม่ได้อลังการ ขนาด อ่า you again ใช่ สามอันจริงๆด้วย เดี๋ยวผมใส่ นี่กัน โอ้ เพิ่งเห็น อันนี้ก็ต้องใช้ Heaven Fade นะครับ โอ้ นี่ไง Heaven Fade โอเค งั้น ผมใส่ไปเลยแล้วกัน Heaven Fade ปึ๊บ มันคือ อ่า อสู ฮะ อสูกลิน อมูเลต เป็นสร้อยคอ นี่ อันนี้มี Void Walker ผมใส่ไปเลยดีไหม อืม ใส่ไปเลยละกัน อ๋อ ใส่อยู่ ถอดออกยังไง ถอดไม่ได้ เออ ช่างมัน เดี๋ยวนะผมดูก่อนว่ามันใช้อะไรบ้าง อ่า อันนี้ใช้ Crimson Charge Shatterblade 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 เหรอ Shatterblade สิบหก โอ้สิบหก โอเค ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นสิบหกนะฮะ ปึ๊บ yes แล้วก็ต่อเลย อันนึง ได้ Full Flank อีกแล้ว Full Flank ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตลบนะจ๊ะ ลบเปิบ โอเค ได้นี้ครบแล้ว ก็เปลี่ยนอันนี้กลับเป็นสามสิบเอ็ดนะฮะ ได้ Shatterblade ครบแล้ว และ Crimson Charge ผมก็ได้มาอีกอันหนึ่ง ก็เยี่ยม นี่ อ่า ยั่วเกน Crimson Charge เพิ่ม แล้วก็ชาร์จนะครับ เราก็จะได้อันนี้มาแล้ว เย้ เบรกใส่ไปก่อน ไหนดูซิ อันนี้นะครับจะทำให้ อ่า เพิ่มโชคของเราบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ใส่เลย ใส่แล้ว ใส่แล้ว โอเค ไม่มีสัญลักษณ์อะไรบอก อ้อ อยู่ข้างบน โอเค ก็ เอ เอฟ เค ต่อนะฮะ โอ้ potion yes ผมได้ potion บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลัก ใช้เลย โอ้ มีเวลา โอเค สองนาที โอเค เดี๋ยวค่อยสู้ก็ได้เพื่อน เราขอสุ่มเลย ผมไม่แน่ใจว่า จะโอ๊ะ โอ๊ะ โอ้ โอ้ โอเค ได้อยู่ ผมไม่รู้ว่าการเปิดดาบออกมามันช่วยอะไรบ้าง ชิง โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว จะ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 ตายแล้ว เพื่อนเราสุ่มอยู่เพื่อน บล็อก บล็อกเลย ตาย ตายเลย สองร้อยห้าสิบห้า อ่า เปลี่ยนระดับ เราจะขึ้นสายชาร์จ Celestial แต่จริงอันนี้มัน ลบ ลบการ cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่มันไม่บวก luck เราควรไปทำอันอื่นก่อนไหม อันนี้บวก luck ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้อ่าบวก luck ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย กำลังจะถ่ายรูปหน้าปกโอ้ เพื่อนเอ้ย มาดิมาดิมาก็มาดิก็มาดิไม่ได้เก่งหรอกโอ๊ย ขอโทษ หืม ได้ได้โอ๊ย ได้ได้ได้ อืมบล็อก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคนนี้จะตายแล้วเอาตายแล้ว โอเคโอเค ไม่ไม่ต้องโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ค่ะ โอ๊ยมันตีเราโดนตลอดเลย แต่เราตีมันไม่เคยโดน <laughs> โอเคโอเคจุก เราต้องจุกโอ้ยไอ้ไอ้นี่มาแล้ว ตายคู่ <laughs> เพื่อนฉันกลับมาแล้วอืมเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน ปิดสุ่มก่อน มันบังหน้าจอไปหมดเลย นี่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 ตายเรียบร้อย yes ผมไม่รู้ว่าการ พี วี พี มีประโยชน์อะไร แต่ช่างมัน เรียบร้อย <laughs> แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก <laughs> มี damage ไหมอืมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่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  ตายเลย โอ้ รับรับได้แล้ว อ๋อไม่ได้ดูเลย อันนี้คือวิทเนสการแมปอีเวนต์ เพราะผมรับได้หลายอันแล้วนี่ Daily มีแค่สาม quest week weekly มีสี่ achievement มีหลายอันเลย ผมว่า โอเค ผมมีสองร้อย สองร้อยเพชร สองร้อยกว่าเพชร ผมว่าผมจะเก็บตังค์ซื้อไอ้ Chest of Dream นี่ ห้าร้อย เจม ผมว่าผมต้องได้ นี่ เชื่อปะ เชื่อปะ แบบสุ่มครั้งเดียวแบบได้เลยอะ เชื่อปะ เดี๋ยวคอยดูเลย เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บก่อน อ๋อ เดี๋ยวนะ มีออบบี้ด้วย อ้าว โอเค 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 ผมว่าข้างบนนั้นต้องมีอะไรแน่นอน ฮึม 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 เกือบแล้วไงเพื่อนกูตกไปแล้ว ฮึจึ๊บ yes อึ๊บ อึ๊บ อ้า ไม่ผ่านละ เฮ้อ เอ้ย หืม เปิดอันนี้ก่อน อืม คืออะไร หึ อะไรอะ ออบบี้ เอลิเซอร์ บวกสิบห้าลัก ตื่นเลย มีเวลาแค่หนึ่งนาทีเองนะฮะ อ๋อ ไม่คุ้มละ โอ้ ออบบี้ตั้งนาน เชื่อ มายืน เอ เอฟ เค ต่อก็ได้ อัดไม่ทัน เมื่อกี้ผม อ่า เจอ ฮะ สามอันแล้วเหรอ เมื่อกี้ผมสุ่มเจอไอ้กล่องที่มันเป็นหัวกะโหลกทุกคนนึกออกใช่ปะ คือผมสุ่มเจอครับ แล้วผมก็ได้ Void Walker มา แล้วผมอัด แล้วผมเพิ่งรู้ว่าผมมีสามอันแล้ว ใส่เข้าไปเลย ครับเลย แต่ผมไม่รู้ว่าระดับอันต่อไปมันเท่าไหร่ งั้นก็ลบออกไปสักอันหนึ่งแล้วกัน เหลืออันหนึ่ง โอเค จากนี้ก็ เอ เอฟ เค ต่อฮะ โอเคทุกคนผมสุ่มครบห้าร้อยทีแล้ว นี่ ผมสุ่มครบห้าร้อยทีแล้ว ผมก็ได้มีอยู่ห้าร้อยเพชรตอนนี้ ได้เพชรอีกแล้ว เย้ เพชร เราจะมาทำการสุ่มกัน สุ่มอะไรน่ะเหรอ นี่เลย ซื้อแล้ว หืม อ๋อ เป็นไอเทม น่ะ โอเค จะเปิดแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง เปิบ อ๋อ ต้องมาเปิดอันนี้อีกรอบ ปึ๊บ ฟืบ ฟืบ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 
Nope.
อ๋อ อ๋อว้าว ผมบอกแล้วทุกคน ผมต้องได้ของดีแน่นอน นี่เลย <sighs> ไหนลอง test ในการ พี วี พี หน่อยซิว่ามันจะดีหรือเปล่า ต้องดีแน่ๆเลย เพราะว่ามันเป็นของดีถูกปะ นี่เลย อืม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 โอ๊ยแหลกมากแหลก มันต้องเจอฉัน อืมอืมอืม เฮ้ย อ่ะ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับเกมเกมนี้ สำหรับผม โคตรห่วยหยอกๆ ก็สนุกดีแหละมั้ง แล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์คนละทีและฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ สำหรับคลิปหน้าไว้เจอกัน